ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์นะครับของการพยากรณ์นะครับ ซึ่งในส่วนของศาสตร์พยากรณ์ก็จะมี2ศาสตร์นะครับใหญ่ๆศาสตร์แรกก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายทายทักนะครับ เรื่องของที่เรียกว่าโหราศาสตร์นะครับ โหราศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การดูในส่วนของ ฤกษ์ยามนะครับก็ว่าได้หรือการดูในส่วนของจักรราศีนะครับ ราศีเกิดต่างๆนะครับ แต่ละคนก็จะมีราศีที่แตกต่างกันนะครับ บางทีวีบางช่องนะครับก็จะมีลักษณะนะครับที่มีการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ที่เรียกว่า ราศีนะครับดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตำรา ที่เรียกว่าโหราศาสตร์นะครับ อีกตำราหนึ่งนะครับในส่วนของ เรื่องของในส่วนของการดูในส่วนของ ที่เรียกว่านะครับกราฟชีวิตนะครับ ตำรานี้นะครับก็อยู่ในส่วนของหลักในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ การดูในส่วนของวันเดือนปีเกิดนี่แหละนะครับ ว่าดีหรือไม่ดี ปีไหนที่จะดี ปีไหนที่จะไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำราในส่วนของโหราศาสตร์ หรือนะครับ บางตำรานะครับก็จะเป็นในส่วนของการดูเรื่องของ ปีเกิดนะครับ หรือที่เรียกว่าปีนักษัตรนะครับ ก็จะมีการ ทำนายทายทักนะครับ ซึ่งในส่วนของปีนักษัตรเนี่ย มีในส่วนของตำราหนึ่งที่ว่าด้วยในส่วนของลักษณะนะครับ คนที่เกิดปีไหนนะครับ แต่งงานหรือมีคู่ครองปีไหนดี อันนี้ก็จะเป็นตำราหนึ่งนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเป็นตำรานะครับที่เรียกว่า ผมจะพามาดูเส้นนะครับ เส้นที่เขาเรียกว่านะครับเส้นมรดกนะครับ หรือ มีโอกาสที่จะได้นะครับ มรดกตกทอดนะครับ เป็น ที่ดินที่บ้านเนี่ยนะครับ ให้ดูในส่วนของลักษณะ นะครับ จะมีร่องนะครับเป็นเส้นลงมานะครับร่องนี้ก็อยู่ระหว่างนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นมรดกนะครับ ที่ทุกคนได้เห็นก็จะมีชี้ลงมานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ให้ทุกท่านนะครับมาดูเส้นหลักก่อนนะครับ ในส่วนของเส้นลายมือเราเนี่ยตามตำราเนี่ยนะครับ เราต้องแตกฉานหรือรู้ก่อนนะครับ ว่าลักษณะลายมือลายเส้นของเรา มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเส้นแรกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา ลักษณะเส้นนี้นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเส้น นะครับชีวิต ยิ่งเส้นชีวิตนะครับยาว นะครับ มาจนถึงข้อมือเนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุคคลคนนั้นนะครับ ก็จะนะครับมีลักษณะ นะครับ ที่มีอายุยืนยาวนะครับ ทีนี้ลักษณะเส้นนะครับ บางคนเคยถามว่าเส้นชีวิตแบบไหนที่ดีนะครับ ที่ผมกำลังจะวาดอยู่นี้ก็คือเส้นชีวิตที่ดีก็คือไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ ลักษณะเส้นก็คมชัดลึกนะครับ เด่นชัดนะครับ มองเห็นชัดเจน อันนี้ก็คือเส้นชีวิตที่ดีนะครับ ถ้าไม่ดีเป็นยังไงก็คือก็จะมีเส้นตัดนะครับ หรือมีโซ่นะครับ มีเกาะเส้นขาดนี่แหละ อันนั้นก็ถือว่าเส้น ชีวิตที่ไม่ดีนะครับ ทีนี้ลักษณะนะครับ เส้นต่อมาก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นสมอง ตามตำรับตำรานะครับ ก็บอกว่าถ้าสมองเส้นสมองสั้นแบบนี้ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดนะครับ ก็จะน้อย แต่ถ้าใครมีลักษณะนะครับ เส้นสมองยาวนะครับ อันนี้แหละที่เขาเรียกว่า นะครับ ลักษณะสมองเรียนเก่งนะครับ รู้เท่าทันคนนะครับ ถือว่าเก่งนะครับ ต่อมาเส้นที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนก็มีลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ วิ่งเข้าแล้วก็ไม่หยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ เนินเสา หรือใต้นิ้วกลางนะครับ ตามตำรับตำราก็บอกว่า ลักษณะนี้นะครับเป็นคนนะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูง แล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อนนะครับ จิตใจไม่เข้มแข็งนะครับ หรือ ใจน้อยน้อยใจบ่อยนะครับ เพราะว่าเส้นใจนี่สั้นนะครับ ทีนี้ถ้าดีเป็นยังไงนะครับ ถ้าดีก็คือ ลักษณะเส้นนะครับ ก็จะวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส ครับลักษณะนี้เลยนะครับ ตามตำรับตำรานะครับ ปลายเส้นใจหรือเส้นจิตใจนี่ หากมีลักษณะวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสหรือใต้นิ้วชี้นะครับ ตามตำรับตำราโบราณนะครับ ก็บอกว่า จะเป็นคนนะครับที่นะครับมีโอกาสนะครับที่จะ เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ แต่ลักษณะเส้นวันนี้นะครับ ที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือลักษณะเส้นนะครับที่อยู่ตรงร่องเนี่ย นะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ ก็จะเป็นร่อง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่ออกมาจากร่องนี่แหละนะครับ ลักษณะนี้ ตามตำรับตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับ เขาบอกว่าเป็นลักษณะเส้นมรดกตกทอดนะครับ ใครมี นะครับ ตามตำราเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ เรื่องของนะครับลักษณะเส้นนี้นะครับที่ออกมาจะเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ลักษณะ นะครับลายมือลายเส้นนะครับ2ก็คือได้รับทรัพย์สมบัตินะครับจากพ่อแม่นะครับ หรือปู่ย่าตายายนะครับ ข้อที่3นะครับจะได้รับมรดกตกทอดนะครับ มรดกตกทอดนี่ก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะครับที่บ้าน หรือ เงินก็ถือว่าเป็น มรดกตกทอดเหมือนกันนะครับ ที่ผู้ใหญ่นะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ให้เรานะครับ หรือข้อที่4เขาบอกว่า ผู้ใหญ่นะครับจะเอ็นดูรักใคร่แล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นเนี่ยแหละนะครับ ตรงร่องนะครับง่ามมือเนี่ยแหละระหว่าง นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ แล้วก็ ลักษณะเส้นก็จะวิ่งลงมาลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูเส้นหลักด้วยนะครับ เส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองเส้นใจเนี่ยจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นลักษณะ เส้นมรดกตกทอดนะครับ ถือว่าจะได้รับทรัพย์สมบัตินะครับ ที่ดินที่บ้านนะครับ หรือทรัพย์สินเงินทองนะครับ จากพ่อแม่นะครับ หรือปู่ย่าตายาย สำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ